สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2567 ค่ะ เมื่อนี้นะคะท้องฟ้ากับมืดครึ้มฝนกำลังจะตกอีกเนาะค่ะ ตกมาตั้งแต่ช่วงแรงแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่เมื่อคืนนี้นะคะ มื่อนี้นะคะ ก็พอดีจะพาท่านผู้ชมเนาะคะไปหาพี่สาวบ่าวเฒ่าเนาะค่ะพาไปถามเพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 ค่ะเอาคุณผู้ชมไปฟังน้ำกันเพื่อได้โชคเนาะค่ะคุณผู้ชมนะฝนตก ฝนตก ฝนตกลิ้น เอาเสียงบ่าวเฒ่าเว้าหยังอยู่หน้าบ้านอ้อมๆอยู่ โอ้ฝนตก ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เอาพอดีเลย
เออเออ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับมาแต่วันที่อะไรกันฮะ
วันที่10
มาแต่วันที่10ตั้งแต่ผุนบ่ฝันบ่ตั้งแต่มา
บ่ฝัน
บ่ฝันเลย
บ่ฝันถ้าขึ้นทั้งกินยานอนหลับ
กินยานอนนอนดี
ยานอนนอนดี
เมื่อนี้กับวันที่อะไรนะฮะ
วันที่14
14
เออ
เออ
นอนสามคืนแล้วดิเนาะ แม่นบ่
ขึ้น
สี่คืนเมื่อคืนนี่
สี่คืนแล้ว
อืม
บ่เปิดพัดลมบ่
บ่อันมาหอน
ตื่นมาแต่เช้าเอ้าไปทางไหนนอนแต่เช้าเนาะ
เมียเฮียน
ไปเฮียน
เออ
เพิ่นจะตื่นแต่เช้าพี่น้องนะเพิ่นจะไปเฮียนเพิ่น
เออ
ไปอาบน้ำไปถูข้างบนพร้อม
เออ
อ่า
ทำความสะอาดแปด
เออแปดหมด เออเฮียนเพิ่นเกลี้ยงพี่น้องเอาตอนข้างหน้าเห็นนั่นอยู่ข้างหน้าข้างหน้าในถูบ่ไหน
ท่านได้ถูเพราะว่ามันฝนตกอยู่
ข้างใน อืมฝนตก
ใกล้มือสีเมียจังสิถู
อืมจะเมียวันที่อะไรกันฮะ
19
19พี่น้องจะกลับวันที่19บ่าวเฒ่าจะไปส่งวันที่19เอาจังใดคือว่าฝันดี ว่าจะถามเลยแล้วว่าฝันบ่หลายมือเลยเด้เนาะอืม
ฝันดีอยู่เมื่อคืน
ฝันดีเด้
เออ
เออ
ฝันเห็นกับแม่
ฝันเห็นไอ้
เออ
ฝันเห็นแม่
ฝันเห็นแม่เฮาล่ะ
เอ้า เอาช่วงนี้ขันมาขันฝันเห็น
เอา
อืม
จะบุญเขาสากเด้
ฝันเห็นแม่
เพิ่นมากอดนะเพิ่นว่าคิดฮอด
เมื่อคืนน่ะบ่ อืม
เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดเพิ่นเลยมากอด
เมื่อคืนน่ะเพิ่นมาบ่
เออ เพิ่นมา
อืม
มากับหมู่ผู้เฒ่าหลาย
เอามีผู้เฒ่ามานำ
ๆเออหมู่ผู้เฒ่า
อืมมานำกัน
เออ
หลายคนอยู่แม่นบ่เออ
หลาย หลายคน
บัดเพิ่นจังไดกับบัดเนี่ย
อันยายว่ะ
เออ
บัดนี้เพิ่นเลยอันบอก
เพิ่นมากอดบ่หรือหยัง
เพิ่นมากอด
อืมมากอดลูก
เพิ่นว่าคิดฮอด
คิดฮอดลูก
คิดฮอดลูกเอ้ลูกมาได้มากอด
โอ้ อืม
อันลูกลูกสาว
อืม
ป้าก็อยากว่าบ่ออกปานใดแล้ว คิดฮอดแม่
เพิ่นก็ สิก็มาตัวเพราะว่าไก่บุญบุญเขา
เนาะ
ใกล้บุญใกล้บุญ
สากล่ะ
บุญข้าวสากวันที่17
ข้าวสาก โอ้
เออ
มากับผู้เฒ่าพร้อมติ
ค่ะ
มากับผู้เฒ่าหลาย
หลาย อืม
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 แต่ผู้ใส่ชุดงาม
มีแต่ผู้ใส่ชุดงามๆ
อืม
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 อืมมีแต่ผู้แต่งตัวงามบัดมากอด
เออมากอดผู้อีแม่มากอดลูกสาว
ผู้อืม
มากอด
อืม
อืม
เพิ่นจะว่าคิดฮอด
คิดฮอดติ
อืม
อืม
มากับแม่เฮา
เออ
อืมมากับซุมผู้เฒ่าก็หลาย
ซุมผู้เฒ่าก็หลาย
เออ
ช่วงนี้ใกล้บุญเด้หรือจั่งใด
ใกล้บุญเขาอุ๊ยมาหลายแล้วเขาจะปล่อย
เอาแต่ว่าปีที่แล้วช่วงนี้ก็ผมก็ฝันเห็นแต่เล่าเด้ว่างนั้นก็ฝัน
เพราะว่าเขาจะปล่อยลงมาเดะปล่อยสิมากินข้าวสาก
อืม
เออ
แต่ว่าหลังวันที่17ก็คือไปได้บัดนี้
ไป ปล่อย
จักเด้อ
เนาะ
ไปหมด
เพิ่นมากอดติแล้วว่าจั่งใดล่ะบัด
เออ เออเพิ่นเลยว่าเออ อั่นซับใส่หู
อืมบอกใส่หู
เออ
อืม
อัน592เด้อว่าซั่น
หือ
อืม
อืม
592
เออ
เออ
อุ๊ยสะเดิดเลยหูเมียเลย
อืม
โอ้
สะดุ้งขึ้นเลย
อืม
อืม
เพิ่นบอกส่ำนี้บ่
เออบ่บัดนี้เพิ่นเลยว่าเลขล่างนั่นอั่น91กับ46เด้อว่าซั่น
บอกกลางพร้อม
เออ
โอ้พี่น้อง
บอกล่างพร้อม
บอกกลางพร้อม
สะเดิดขึ้นเลยทันทีเลย
อืม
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 ป๊าดบอกเป็นโตเลย
เออ
อืม
ป๊าดเนาะ
อืมข้างล่างอัน91กับ46เด้อว่าซั่น
อืม
อืม
บอกสามตัวพร้อมบอกสองตัวพร้อม
เออ
อืม
อืม นั่นล่ะ
592
เออ 592
อืม อืม
เพิ่นมาสีบใส่หูลูกสาว
อืม อืม
อืม
แล้วบอกล่างพร้อม
บอกล่างพร้อม ล่างว่าอั่น91กับ46เด้อว่าซั่น
ล่าง91กับ46
เออ
อืม เสด็จก่อนบ่หรือจังเพิ่นบอกเพิ่นบอกแล้วก็
เออ อะเพิ่นบอกแล้วสะเดิดเลย
อื
อืม
มเอาพี่น้องนะครับลองเบิ่ง นะครับจังว่า ถามเพิ่นนอนหลายคืนฝันไปเพิ่นก็ว่าท่านได้ฝันเออกินยากินยานอน
อืม เออ กินยาทั้งอันสากมาอั่นทำงาน
เออ
เจ็บคิง
อืมอื
<laughs>
ม
เรือนก็จนสะอาดจนเหลื่อมเนาะค่ะพู้นน่ะ
เออ
บัดนี้ก่อนสิเมียป้าก็สิถูอีก
อืม
อืมรอบหนึ่ง
ถูอีกล้างน้ำ
อ่า
ค่ะ
อีก
ค่ะ
อืม
อืมให้สะอาดสะอาดเลย
อืม
เอาเนียบเลย
เออ
อื
<laughs>
ม
บัดนี้อั่น ออกพรรษาแล้วป้าจั่งสิมา
ออกพรรษา
ออกพรรษายังจะมา
เออเพิ่น
อืม
จ้ะ
พาบุญกฐินหาจั่งมานะ
บุญกฐินน่าอยากมา
เออ
วันที่19ยังจะกลับ
เออ
ถ้ารุ่นเพาะนำกันก่อน
กลับ 19 เออกลับ19
<laughs> เออ
บ่สมมุติว่ากลับ19หารถเตี้ยๆพาอั่นคนมาตลาดนัดก็ได้ไปเที่ยวรถพร้อมรถเพิ่น
เออ อืม พี่สาวโยมเพื่อเจริญศิลป์พี่น้องบ่าวเฒ่าโยมเพื่อสว่าง
อืม เออ
เออแต่ว่ากันบ่ไกลกันดอกอืม
บ่ไกลกันดอก
ค่ะ
บ่ไกลกันอืม
แต่ก็อยู่บ้านล่ะก็อยู่นำลูกสาว
กินข้าวเช้ากินยาแล้วเอาได้หยังกินคือกินแต่เช้าแท้
แล้ว ทอดไข่ดาว
ผัดไข่ดาวเพราะว่าว่านเอาไข่มาไว้แผงหนึ่ง
เออ เออ กินทอดไข่ดาวนำกันทั้งหมดก็จะไปนาก็ทอดไข่ดาว
เออ เพราะว่าถ้าตอนเที่ยงบ่าวเฒ่าบ่ได้สั่งบ่ได้สั่งให้เออ
เออ บ่ยากเรียกบอกกระป๋องมากิน
บ่ได้สั่งกับข้าวมาให้ไม่เพิ่นส่งแล้วมื้อก็จะสั่งให้เพิ่นมาส่งกับข้าวให้พี่น้องไปสั่งร้านให้เพิ่นมาส่งให้พี่สาวแต่ว่าลางมื้อเพิ่นว่าก็อยากกินง่ายๆบ่ยากยามมื้อเที่ยง ลางมื้อก็สั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งหยังมาให้อืม
ผู้เดียว ผู้เดียวกินหยังก็แล้ว
อืมแต่ว่ายามมื้อแลงก็จะแวะตลาดซื้อปลาซื้อหมูซื้อหยังมาให้อืมเพิ่นก็จะเฮ็ดนี่ล่ะกับบ้านพี่สาวอยู่ติดกันนี่ เออ เพราะว่าบ่าวเฒ่าช่วยจะกินกับค่ำแน่ อันนี้พี่สาวผู้หนึ่งเพิ่นก็ฟ้าวกิน เพิ่นไปนอนนา
ฟ้าว ย่านฝนตก คือฟ้าว อ้วนๆ ไปเฮียนหมอหำมาซั่น เฮียนไปแล้วว่าซั่น
เออ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ เฒ่าแม่มา มากับผู้เฒ่าติ
มากับผู้เฒ่า
เออ
แม่มาล่างกับแม่เฮา
นึกว่าบอกแต่สามตัว บอกสองตัวพร้อม
เออ เพิ่นเลยว่าเลขล่างนำ 91 กับ 46
ล่าง 91 กับ 46
เออ
เอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
บ่ต้องแปลให้ยากเลยเนาะป้า โอ้ ลืมถามตัวละ ทางบ้านฝนตกดีบ่ป้า
ตกดี
ตกดี
ตกดีกว่าทางนี้ แต่กรกฎาสิงหาเข้าไป
ข้าวงามบ่
เพราะมันว่างามเนาะ น้ำตกไว้มันสิรวดหน้าไปเลยนะ
จ้ะ
น้ำสิรวดเข้าไป มันบ่ได้โจนะ
แต่ว่าทางบ้านเฮานี่ มันเป็นถิ่มช่วงไหม
ทางบ้านเฮาตกบางป่ามานี่
แม่น แล้วบัดนี้อันข้าวเขาเจ้าก็ตายหลายเด้ เพราะว่ามันแล้ง มันแล้งแล้วก็มาท่วม แล้งแล้วมาท่วม แถวอันบ้านยาบ้านนั้นน่ะ โอ้ย แต่เหลือตนคัก
นั่นแหละ
จ้ะ
ฝนเขามา บ่ได้ขาดฝนจักเทื่อ
จ้ะ บ้านเฮานี่ก็งามอยู่ แต่ว่าหญ้าอยากหลาย แฮงหญ้าหลายปีนี่
<laughs>
ข้าวนี่บ่ใหญ่เลยเด้ป้า ข้าวนี่สิเป็นเตี้ยๆ
เออ
บ่ใหญ่ ยัง เอ้า ข้าวก็เป็นจังซี่ปีนี้ กูเที่ยวย่างนำคันแทนบ่ ข้าวนี่ พุ้นท่วมหัวเฮา
หัวเพิ่น
แม่นจ้ะ โอ้เนาะ ฝันดีเนาะป้าเนาะ ฝันว่ายายเนาะ แม่มากอด มาซ้ำใส่หูเลยเนาะ
คันป้ามาแล้วสิมาเลย มากอดแล้วว่าแล้วคิดฮอด
คิดฮอด ช่วงนี้ก็ช่วงบุญข้าวสากเด้ เนาะ
เพิ่นสิเริ่มสิพากันเตรียม
แม่น เตรียมกระต่าไว้เท่านั้นเนาะ
แคปหน้าจอ
คุณผู้ชมมาเบิ่งนำกัน
เขียนให้แล้ว
ป้าสิมาช่วงบุญข้าวสาก
คันลูกสาวมาแล้วมาหาเลยตัวยาย
แล้วมาเลย
ครับท่านผู้ชม พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันนะครับ โอ้ คือฝันได้คักแท้พี่น้อง บอกสามตัวเลยเด้
แม่น
มาบอกใส่ข้างหูเลย เออ พี่น้อง
จนว่าสะเดิดเนาะ
จนว่าสะเดิด
สะเดิดหูเมียเลย
ฝนมาตกจากโมงมื้อเช้านี่
เมื่อคืนก็ตกเด้
เมื่อคืนก็ตกบ่
แม่น
นางปุ่มว่าตกตั้ง 6 ทุ่ม
บัด แม่น ตกตั้ง 6 ทุ่ม
นางปุ่มว่าลุกมาเหี่ยว
บัดนี้ก็ ซ้ายคราวหนึ่ง ประมาณตี 3 ตี 4 ก็นำมีลงอีก
อำแฝงว่าน้ำเต็มห้วย
จ้ะ
คนตึกป่าสักเกี่ยว
จ้ะ
ท่านผู้ชมนะครับ 592 อันนี้บ่าวเฒ่าก็ตัดให้ครับ 59 52 92 เพิ่นบอกล่างพร้อม
บอกล่างพร้อม
91 กับ 46
แม่น
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ จะแม่นบ่นะครับ ความฝันพี่น้อง มีงวดแม่นงวดบ่แม่น <laughs> เออ FC ถามมากะมาถามพี่สาวเพิ่นมานอนบ้าน แต่ว่าบ่เห็น บ่ฝันเห็นผู้ชายผู้เฒ่าอยู่ เพิ่นบ่มาหา
ผู้ชายผู้เฒ่าบ่ฝันเห็น
ก่อนนอนกราบไหว้บอกเพิ่นอยู่บ่
บอก
แสดงว่าเพิ่น
เดี๋ยวนี้ก่อนสินอนนี่บอกเพิ่น
แสดงว่าเพิ่นได้ฮู้แล้ว เออ เพิ่นเลยบ่มา
บ่ทันมานอนครั้งแรก เพิ่นเลยมา
มาหา เพิ่นก็มาทักซื่อๆ ล่ะ
เออ เพิ่นมาเต็ง
เออ
ติงก็บ่ได้
ติงก็บ่ได้
เออ เอิ้นหา ช่วยยายแม่ ยาย ติงบ่ได้อยู่จังซี่ เออ อยู่ผู้เดียว วันนี้ตัดสินใจ คืนมันสิตายนั่นน่ะ เออ งวดค่ะ งวดมานอนที่แรกน่ะ บัดนี้ยามนอนก็กราบบอกเพิ่น ว่ามานอนเฮือนน้องบ่ได้มาเฮ็ดหยังดอก
มาหลายคนอยู่ติเมื่อคืนนี่
หลาย มีแต่ผู้เฒ่า
มีแต่ผู้เฒ่ามานำ
เออ มาทำกันกับแม่
มีแต่ผู้แต่งตัวให้นั่นติ
แต่ผู้แต่งตัวดีๆ
แต่งตัวดีๆ
เพิ่นก็เล่นตัว เพราะว่าใกล้ละ วันที่ 17 นี่ก็เพิ่นก็สิมาเอาแล้วเนาะนะ
แม่น
เอาข้าวสาก
ค่ะ
อันหาบ อันมาเอาเคียงอยู่เคียงคนเขาไปแล้ว
เอานะครับ ฝนก็ตกพี่น้อง จะได้ออกเดินทาง
โอ้ย ฝนตกซุมื้อ
เออ ได้ยินชัดเลยบ่ที่เพิ่นบอกเนี่ย
ได้ยินชัด
เออ สามตัวตัวใดก็
592
592 พี่น้อง แล้วเพิ่นบอกล่างพร้อม
เพิ่นเลยว่าล่าง อัน 91 กับ 46 เด้อว่าซั่น สะเดิดเลยเดี๋ยวนี้เป็นผู้เมีย
เอาพี่น้อง ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ เอฟซีก็ถามมา อย่าลืมเด้อบ่าวเฒ่าว่าซั่น พี่สาวมานอนบ้าน เพิ่นจะฝันดีบ่ <laughs> จังว่าหลายคืนเพิ่นก็บ่ฝันพี่น้อง
ฝันนางเอกกินยานอน
เออ เพิ่นกินยานอน ธรรมดาแล้วกินยาเป็นหอบคือกัน เออ เออ เอาหาได้โชคเนาะ เออ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดหยังล่ะ มื้อนี้ไปทำความสะอาดอยู่พุ้นบ่ อยู่เฮือนบ่ หรือจังใด
อันเฮ็ดแล้วแล้ว
เอาแต่ว่าใยแมงมุม ฮะ แม่นหลายๆ
หม่องใด
ในห้องน้ำ
ห้องน้ำกันบ่ เออ อย่าเห็นนะ
เดี๋ยวพี่สาวเพิ่นเบิ่งให้
เจ้าน้องกดจะเรียนมา
เอาท่านผู้ชมนะครับผม
เดี๋ยวมาเฮ็ดตัวนอนอยู่เลยนี่ล่ะ
เออ จะมาบอกพี่สาวนี่แหละมานอนที่นี่ นะครับ ฝนตก อย่าไปย่างระวังเลยล่ะ โอ้ย ระวังมันลื่น
มีแต่น้ำนะ
เออ
จ้ะ
เบิ่งคนกะหัง
มันเป็นขี้ไคลน้ำ
คนกะหังอุดมสมบูรณ์อยู่
ขอจะบ่มี
ก็จะบ่มี
เอา
เอานะครับ
สมบูรณ์มาสู่ผู้คนเนาะ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะออกเดินทาง ฝนตกก็ออกเดินทางคือเก่าพี่น้องนะครับ เอาสวัสดีครับ
ค่ะ ให้โชคให้ ขอบคุณค่ะป้า ให้โชคให้หมานนำป้าเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ